วันนี้วันที่ 27 มีนาคม เกมได้ปรับปรุงระบบเพิ่ม กัปตันคนใหม่มานะครับ นี่ผมเข้ามาในหน้าของ Memorize ที่เป็นเนื้อเรื่องนะครับ แล้วก็จะเพิ่มเนื้อเรื่องของตัวละครที่เป็นเมจระดับ Superior นะครับ คนนี้ ไม่ได้เป็นกัปตันนะครับ ไอบิ จะมีเนื้อเรื่องของไอบิโดยเฉพาะ สายต่อสู้นะครับ ผมเคยรีวิวไปแล้ว ในส่วนของกัปตันคนใหม่ เรามาดูกัปตันคนใหม่กัน
You won't find a sailor like me anywhere.
กัปตันคนใหม่ไอโอลิน เพนดากอน ราชินีแห่งการแก้แค้น กัปตันคนใหม่มาจากเกม of Genesis มา collab มาลงใน เกมของเรา <laughs> ใช้ภาษาสเปนเลเวล 3 สายต่อสู้ ดูเนื้อเรื่องหน่อย Antarians ได้จบสิ้นลงในโลกนี้แล้ว แล้วถูก ภัยพิบัติทางธรรมชาติพายุพัดมา เขาก็หล่อนก็ต้องซ่อนความ อ่อนโยนอะไรไป แล้วต้องทำให้ตัวให้แข็งแกร่ง เพื่อให้ประชาชนยอมรับ แล้วก็ คิดถึงการแก้แค้น จากเจ้าชายดำเหรอ ผู้ซึ่งฆ่า พ่อของหล่อนและพี่ชายของหล่อนด้วย โอ้ แล้วทำลายอาณาจักร แล้วต้องพยายาม ระงับความรู้สึกที่มีต่อ GS เพื่อการแก้แค้น เนื้อเรื่องแก้แค้นอย่างเดียวเลย โอ้โหทำไม ดุดันอย่างนี้ ดูเอฟเฟกต์กันครับ เอฟเฟกต์เน้นทางด้านฟันดาบนะครับ ผมพูดเร็วๆ เพิ่มการโจมตีด้วยการฟันดาบเลเวล 1 นี้เพิ่มพลังโจมตีฟันดาบ 5% ไม่สนใจการป้องกันด้วยการฟันดาบ เพิ่ม critical ในการฟันดาบ ไม่สนใจการเสียหายจากการโจมตี เลเวล 1 นะครับ แล้วก็เพิ่มพลังการโจมตีด้วยการฟันดาบ การฟันดาบเลเวล 2 นะครับ ให้เกิด confuse ขึ้นมา ในส่วนนี้ก็คือทำให้ ลูกเรือ มีการรักษาเพิ่มขึ้น1เลเวล 1 นะครับ ฮิวลูกเรือ ในส่วนของ Natural Effect เพิ่มพลังการโจมตีด้วยการฟันดาบ 0.5% skill ยุทธนาวี ตีได้ 2 ช่องนะ Enchant มารีทำลายตัวบังคับเรือนะครับ ทำให้การ เดินเรือช้าลง นี่ก็ วายมารี Poison นี้เลเวล2นะ ปกติเราได้ตัวเลเวล1นี่เป็นเลเวล2เลย ก็จะมีความรุนแรงเพิ่มขึ้น สามารถฟันดาบได้เป็นพื้นที่นะครับ มารีได้โดนเป็นพื้นที่เลย นี่ก็น่ากลัวนะ โดนหมดเลยคนอยู่ใกล้ๆโอ้ ในการสู้กันตัวต่อตัวก็ Absolute Power Level 2เลยนะครับ ในส่วนของ เราใช้การหัน เขียวการบังคับเรือเขียวเนี่ย ก็จะมีค่าพลังเฉพาะตัวของกัปตัน คำสัญญาของการแก้แค้น <laughs> เพิ่มพลังการโจมตีขึ้น 1.7% ต่อการสูญเสีย 1% ของ ความทนทานหรือ ลูกชีวิตของลูกเรือ 2 เทิร์นโอ้ ยิ่งโดนเสียหายเท่าไหร่ก็ยิ่งเพิ่มโจมตีได้มากเท่านั้นนะ แล้วก็ รอดชีวิต ตอนเดินเรือแล้วเพิ่มอาหารและน้ำอีก 50% นี่ก็มีประโยชน์นะครับ ในการเจรจาต่อรองก็จะปรากฏขึ้น มีโอกาสปรากฏขึ้น 10% เป็นเวลา 10 นาที ในส่วนนี้ก็คือลด ความเร็วของศัตรูลง 3 แล้วก็เพิ่ม การโจมตีโดยตรง ขึ้นอีก 30% เวลา 2 เทิร์น และเพิ่ม 20% ของความทนทาน และชีวิตลูกเรือ ทุกๆ turn เท่ากับความเสียหายทุกๆ turn ทั้งพื้นที่เลย กัปตันคนใหม่
You won't find a sailor like me anywhere.
โอเคครับ <laughs> ลองดูกันนะครับ เป็นยังไงกันก็ ติดตาม ดูกันนะครับว่า <laughs> จะยังไง แต่เขาก็ โปรโมทเกมทางเกาหลีด้วยนะครับ ก็เลยมาลงกับ เกม Uncharted Waters Origin เพราะ เมดกัปตันคนต่อไปเขาก็กลับมาสู่รูปแบบเดิมที่สมจริงนะเขาไม่ได้ ทำเป็นแอนิเมชันอะไรต่อไป